สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดแล้วนะคะ วันนี้ค่ะโมจะพาไปชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ranger Raptor นะคะ 2.0 ของเรานี่เองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าโมเองนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้ค่ะตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะนี่ลูกค้าจัดเป็นกันชนเหล็ก HAMMER นะคะนี่ รุ่น Atlas นะคะ รุ่นฮิตของเรานะคะนี่ ตัวRaptor นะคะ ให้ไฟหน้ามาเป็นแบบ Matrix LED นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมกล้องมองรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันนิดนึงนะคะนี่ คันนี้ค่ะลูกค้าจัดเป็นยางแอมนะคะ ขนาดยางนะคะอยู่ที่ 305 55 R20 นะคะนี่ เป็นยางออฟโรดนะคะ ยังไม่พอนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะ นี่เลยลูกค้าจัดเป็นบันไดเหล็ก HAMMER นะคะ แข็งแรงนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะนี่ และนี่ค่ะเป็นในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ request จัดเป็น roll bar เหล็ก HAMMER อีกเช่นเดียวกันนะคะนี่จะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมสปอตไลท์ตัวถอยให้ด้วยนะคะ นี่สวยงามมาก นี่ค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะนี่กันชนหน้าเหล็กแล้วนะคะกันชนท้ายก็ต้องเหล็กเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กรุ่น Nova Series นะคะ มีหมุดลากจูงสีแดงให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ใช้งานได้จริงนะคะ HAMMER แข็งแรงมากๆ เดี๋ยวเราไปชมรอบรอบคันกันนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้แต่งออกมาแล้วหล่อเท่ขนาดไหนนะคะนี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้ารุ่น Raptor 2.0 ดีเซลคันนี้นะคะ รถเตรียมส่งมอบของโมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้า Raptor อยู่นะคะ ทั้ง 2.0 แล้วก็ 3.0 นะคะ แต่งชุดแต่ง HAMMER รอบคันแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาโมได้ที่เบอร์ 094-895-299 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์แห่งนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย